สวัสดีครับ ผมอ้ำออโต้บอดี้
ครับสวัสดีครับผมเก่งครับจาก KS Garage ครับ ก็วันนี้จะพามาชม body part นะครับในส่วนของ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ที่เป็นสอง body part ที่ยอดนิยมก็ตอนนี้ก็จะเป็น Evolution กับ Evolution ทู ก็เดี๋ยวมาชมที่ Evolution หนึ่ง ก่อนนะครับเป็นคันสีแดง นะครับ body part ก็จะต่อยอดจากตัว สิบหก วาล์วมานะครับก็กันชนแต่ว่าที่ที่เปลี่ยนแปลงเลยหลักๆก็คือจะเป็น Over Fender ซึ่งจะสูงขึ้นนะครับ รองรับรถสามารถที่จะโหลดลงได้เยอะก็จะมามีส่วนที่ต่างคือจะเป็นตัวสปอยเลอร์หลัง นะครับซึ่งจะสูงขึ้นและตัว fender หลังก็จะสูงขึ้นเพื่อที่จะรองรับรถที่สามารถที่จะโหลดลงได้เยอะขึ้นนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าก็จะต่างกันนะครับถ้ามองนี่เป็น Evolution ทู เดี๋ยวเชิญคุณอ้ำด้วย
<laughs> ครับ
คุณอ้ำอธิบาย Evolution ทู นะครับคุณอ้ำเป็นคนทำทั้งสองคันครับในส่วนของ Body Part ครับผม
ก็พอเป็นตัวสองปุ๊บก็ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ กันชนหน้า
อ่ากันชนหน้านะครับ
โป่ง
โป่ง
ครับ แต่ว่าตัวสเกิร์ตอ่ะของของผมยังไม่ได้ใส่จริงๆเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่สเกิร์ตพูดผิดกาบประตูเอ่อเป็นตัวเดียวกัน เป็นตัวเดียวกัน แล้วก็มีโป่งโป่งที่ไม่เหมือนและกันชนหลัง แล้วก็สปอยเลอร์หลังที่ที่ต่อขึ้นมา
สปอยเลอร์ที่จะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับตัว Evolution ทู เองก็จะเป็นหางหลังทรงที่เป็นทรงสูงก็จะได้เรื่องหลัก Aerodynamic ค่อนข้างเยอะพอออกตัวนี้มาแก้ไขตัวนี้มาก็ทำให้สามารถวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับเกาะถนนมากขึ้นเครื่องยนต์เนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นะครับ สองจุดห้า แต่ตัว Evolution สองเนี่ยจะปรับปรุง ในส่วนของระบบจ่ายเชื้อเพลิงให้ดีขึ้นแรงม้าได้มากขึ้นนะครับตัว evo หนึ่ง เองก็เป็น สองจุดห้า เหมือนกันแต่แรงม้าจะน้อยกว่า ภายในแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ ภายในจะเหมือนเหมือนกันแต่สองคันนี้อาจจะดูไม่ได้ในแง่ของความเดิมเพราะเป็นรถที่ เปลี่ยนแปลงจากของเดิมไปแล้วนะครับระบบช่วงล่างก็คล้ายกันครับ แต่ตัว Evolution สองเนี่ยจะให้มาไอตัว เป็นเรียก Hydraulic Balance ในส่วนของด้านหลังจะช่วยเรื่องการทรงตัวสำหรับรถรถบ้านนะครับพอเป็นรถแข่งแล้วก็ไม่ได้ใช้ ต้องใช้เป็นช็อคอัพธรรมดาครับ ตอนนี้ก็พามาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ อ่า เครื่องยนต์ก็จะเป็นตัว สองจุดห้า สิบหก วาล์วนะครับ เครื่องยนต์นี้คือใช้แข่งขันจริง แต่ตัวแข่งขันเนี่ยก็จะ modify เพิ่ม ครับ ทำรอบได้น่าจะอยู่ประมาณสัก เก้าพัน ถึง หมื่น รอบครับ เอ่อ ราคาตอนนี้ผมว่าต้องมีประมาณ สองแสน ซื้อขายกัน
เครื่องเปล่าหรือเครื่องเกียร์ครับ
น่าจะเครื่องเปล่านะครับ เครื่องเกียร์ก็น่าจะไปอีก เพราะว่าเกียร์เองความพิเศษของเกียร์เองเนี่ย ถ้าคนที่เล่นอยู่ในกลุ่มจะรู้ว่าเขาเรียกว่าเกียร์ dogleg dogleg ก็คือศัพท์ก็คือเป็นเรียกขาขาหมา ก็คือ ไอในส่วนของเกียร์ถอยหลังอ่ะมันจะอยู่อยู่ข้างเกียร์หนึ่ง ครับ มันทำให้เวลาเข้าเกียร์แล้วจะทำให้เข้าเกียร์ง่ายเวลาแข่งขัน และอัตราทดของเกียร์ก็จะชิด ด้ามเกียร์เองก็จะเป็นด้ามเกียร์ที่เรียกว่า quick shift เข้าเกียร์ได้สั้นลงครับ ก็จะหายาก เฉพาะเกียร์อย่างเดียวตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณ หลายหมื่นนะครับ ถ้าซื้อขายกัน แต่ต้องครบด้วยนะครับ
เครื่องนี่ overhaul ใหม่ทั้งตัวครับ ก็คือเปลี่ยนอุปกรณ์ทุกอย่าง ใหม่หมดทุกชิ้น ประกอบท่อนตรงมาแล้วก็ที่เหลือก็คือส่งต่อให้พี่เก่งทำต่อ เรื่องอุปกรณ์ทั้งทั้งหมดนะครับ มีแค่เครื่องไปให้พี่เขาอย่างเดียว
ก็เข้าไปปรึกษาพูดคุยในในเพจนะครับ ในเพจก็จะมีหลาย ๆ เพจที่เป็นเพจของกลุ่ม หนึ่งเก้าศูนย์ อี เนี่ย จริง ๆ ผมสองคนเองก็ไม่ไม่ได้กูรูทั้งหมด ก็ยังมีพี่ ๆ ในกลุ่ม หรือคนที่เล่นรถรุ่นนี้อีกหลายคนเหมือนกัน ก็ให้ข้อมูลได้นะครับ ถ้าถ้าเป็นส่วนในตัวที่เป็นสายลึกเครื่องพวกนี้ก็จะมีกลุ่มที่เล่นอยู่ อยู่ประมาณสัก สิบกว่าท่านก็จะค่อนข้างรู้นะครับ หาอะไหล่ได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็หลักๆเลยก็คือใจรักก่อนแล้วเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลก็จะพัฒนาต่อไปกันในการทำได้ครับ ท้ายนี้ครับเดี๋ยวฝากให้คุณอ้ำฝาก ติดตามคุณอ้ำได้ที่ไหน
ใน Facebook ครับอ้ำออโต้บอดี้ครับ
ครับก็จะมีรถสวยๆนะครับ body part สวยๆนะครับ ครับสำหรับผมก็ติดตามได้ที่ KS Garage นะครับเพจ Facebook นะครับก็จะมี อัปเดตเกี่ยวกับทำรถรถแข่งด้วย แล้วก็ตัวรถ หนึ่งเก้าศูนย์ อี แล้วก็รถรุ่นอื่นๆด้วยครับ